อุ๊ยอันเด้อ
เหยื่อค่ะ
เอ้ย โอ้ มานี่แม่ เบิ่งเวลาอยู่หั่นน่ะคือเดี๋ยวนี้แหละ
ฟ้า
ฟ้าสมบ นี่ถ่ายบนนั้นน่ะสบายดี
สบายดีสบายดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อเนาะตอนนี้ก็ มาที่หอพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่หนองคายเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่หนองคายอยู่แล้วก็คล้ายๆแลงคุณจังสิเดินทางต่อเนาะทุกคนเนาะตอนนี้พา พี เอฟ ซี มา อันเบิ่งหอพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ น้องหนิงบ่เคยมาจักเทื่อน้องลี่เคยมาแล้วทุกคน
แม่นเคยมาเทื่อนึงละ
อืม มื้อนี้สิให้น้องลี่พาไป ข้างใน
ไป หอพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายทุกคนเพิ่นสิมีส่วนลดสำหรับคนลาวได้ ส่วนคนต่างประเทศหั้นเพิ่นสิ มีราคาหนึ่งต่างหากแต่ว่าถ้าเป็นคนลาวเพิ่นสิแบบ อ่าลดให้เป็นพิเศษ ราคา สามสิบบาท เด็ก เด็กน้อยที่แบบสูงบ่เกินร้อยสามสิบ ละแม่นราคาสามสิบเนาะ ผู้ใหญ่ละแม่นห้าสิบบาท ได้บัตรมาแล้ว
ห้าสิบบาทต่อคนหนึ่ง
อืมห้าสิบบาทต่อผู้หนึ่งไป
ไปเด็กขึ้นมา
แม่น ขึ้นมาถึงนี่เลย เพิ่นบ่ให้เอาอาหารบ่ให้เอาเครื่องดื่มเข้าไปเด้อ เพิ่นสิมีโซได้เด้ตอนสวยหั้นนะ แต่ว่า ตอนนี้น้องลี่กับน้องหลิงมานี่เก้าโมงบ่ฮู้ว่าสิทันบ่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแสดงแล้วบ่
โอ้มีบอลสั่งน้ำหนักเลยที่ไปสั่งน้ำหนัก
หนึ่งเหรียญ
เห็นปะ
อืม สี่สิบแปด
สิบแปด
ไปเดี๋ยวเข้าไปเลยทุกคน แม่ เข้าไปด้านในเพิ่นจะบ่ให้เปิดแฟลช นี่ อู้แอร์เย็น มามื้อนั้นเพิ่นน่าจะสิกำลังปิดละฮ้อนแท้ว่า
นี่
อุ้ยแถวนี้ยังบ่ว้าวแถวนี้น่ะ แบบมันมีแต่ป่าซื่อๆ แต่ละตู้หันเพิ่นสิมีบอกเลยว่าปลาชนิดใดชื่อว่าแนวใด
อืม
ไป
อันนี้ปลาอุ้ยนี่ปลาสลาม
เออปลาฉลามครีบดำ
สลาม กีบซิบดำ
ครีบ
ซีบคีบ
อู้เดี๋ยวอู้ครั้งแรกเห็นปลาฉลาม
อืม
อู้มาจุดนะฮะบ่ได้อ่านซื้อน่าจะเคยเห็นแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่นมัน
นะคะ ที่คุณปลาไล่มันมีตัวเดียวอะ
ไปไปอีกถือว่ามาเทื่อนี้เห็นปลาบ่หลายซ้ำมาเทื่อแล้วนี่อันนี้ปลาสะดือปลาสะตือคือปลาตองบ้านเฮานี่แหละ
นี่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  อืมอันนี้บอกแต่ว่านี่ตัวใหญ่กว่า
นี่มาเบิ่งตัวนี้บอนนี้ยังบ่ตื่นเต้นบัดไปเห็นบอนหนึ่งน้องนิ่งต้องย้านนั่นแหละอุ้ยไปไกลแล้วแบบภาพมันขยายในเดิมเอาตาไปไกลๆเลย
มันเป็นแว่นขยายที่
ปลากดแก้วอู้ปลากด
อืม มีสองตัวอุ้ยตัวนั้นมันขาหินด้วยค่ะ
มึง
นี่
อุ้ย
นี่
มันขา
อุ๊ยหมาอยู่นี่มันเป็นแว่นขยายนี่
น้องจะตุยไหมมันพยายามว่ายออกอยู่ได้แต่ว่ามันติดหิน
อืม
โอ้ยปลาตูหนาลายอ้าวใหญ่ขนาดไหนบ่ฮู้ว่าตัวจริงให้มันสิใหญ่บ่แต่ว่าอันกระจกนี่นะมันเป็นกระจกขยายให้เราไปใกล้เท่าไหร่มันแห้งตัวใหญ่เท่านั้นทุกคน
อืม ยาว อืม
นี่เบิ่งไหมเห็นไหม
อืม
ช่วงนี้บ่อน้ำสำรุดเนาะ
อืมปลาคือปลานิลเนาะตัวนี้นะ
อืมบ่ฮู้ว่ามันแต่ละอันนี้นี่มันสิแม่นป่าชนิดเดียวบ่เนาะชื่อยังต่างกันอยู่แต่ว่า
อืม
อันเฮาเบิ่งแล้วมันคือกันนะนี่คือตัวนี้นะ
เป็นนายจะลงตู้
ตัวนี้ก็คือตัวเมื่อกี้นี่แหละ
ปลากดแก้วแบบ
เบิ่งแม่มันนอนอยู่ในนี้นะ อันนี้ปลา ปลากระทิงไฟ
อืม
โอ้ดีนอนอยู่บางเนี่ยนั้นก็มี
อืม
นี่นี่เห็นนะ
เออ
โอ้หรือว่าอันนี้เป็นท่าของมันนอน
ดูว่ามันห้างมัน
ฮะ
ดูว่าห้างมัน
อันนี้ห้างมัน อันนี้ตัวนึ่งต่างหากอันนี้ตัวนึ่งต่างหาก
อืม
มาดูบนนี้แล้วน้องลี่จะตกใจมากว่าสิขอเป็นคนจับเองเพราะว่าน้องลี่เคยเห็นแล้วไป ไม่รู้ว่าจะตกใจไหม
วี
อีหยังมาเบิ้งนี่มาเบิ้งเลย
ถ้าลงไปไม่ได้ปะ
ได้ นี่ทุกคน
เฮ้ยมันเป็นอะไร
อู้มาตอนทำอิฐทันยานขนาดเลย อู้ขันให้ยืนนี่ผู้เดียวปกล้าก่อน ปกล้าลงไปก่อน เป็นอะไร
มันเป็นอะไร
หืม
มันเป็นอะไร
ไปลงไปบ่
ถ้าลงไปในเทนี่ก็ยานเลย
ยานว่ะ
เออ ถ้าญี่ปุ่นก็รู้สึกจะยานเป็น
บ่ลงไป
ลงไปได้ปะ
ได้ได้ลงด้านนั้นเลย
ค่ะเนาะ
อืม
อุ้ย
อันเดอ
เหยื่อค่ะ
เอ้ย
ไปปะ
ฮะ ไปละแม่
คือว่าอยู่ในน้ำนี่เลย
เคยเห็นแต่อยู่แบบเพิ่นแสดงหนังอู้ มานี่แม่ เบิ่งไม่หลายอยู่ขนาดคืนเดี๋ยวนี้แหละ
ป๋า
ฟ้าสมมติ นี่ถ่ายบนนั้นนะทุกคน
อืมเนาะ
อืม ไม่รู้ว่ามันสะท้อนมาจากอะไร
นี่ คือ
โบแมน
นี่ตัวนี้เนี่ยแบบ
อืม
ตัวนี้
เอาจับนี่ซีซีให้เบิ่ง นี่บอนี่นะบ่ฮู้ว่ามันเป็นลายหรือบ่
นี่วะ
หึ
ลายน้ำ อุ้ย
มันเป็นภาพสะท้อนแบบหลายอย่างแฮงเฮาบ่ฮู้ว่าเราสิเบิ่งอันเดิมมันก็เลยว่าแบบเป็นตาย้านเนาะ
เหมือนภาพสะท้อนน้ำขึ้นมานำถึงอันนี้เด้
เฮ็ดให้ฟีลคือจั่งเราอยู่ใต้น้ำแท้ๆ
มาเป็นแสงอันนั้น
บ่มีคนมาเฮามีแต่เฮาก็เลยว่าน้องหนิงย้าน ฮู้บ่ว่าเป็นเด้อเฮาค่อยย้าน มันแบบความจริงมันบ่ได้ใหญ่หั้นนะแต่ว่ามันสะท้อนให้เราเห็นเป็นภาพใหญ่ๆเนาะ ไปมา
มีคนอนามัย
เข้ามาเช้าเก้าโมง
ไข่เด้ อุ้ย เป็นสียานเท่ๆเลย
เป็นตาย้านบ่
ไม่ได้แสดงเอานะ
มึงนี้มันแบบมันใกล้ขนาดนั้นน่ะทุกคน ความจริงก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้ก็ บัดเราไปเบิ่งที่แบบตู้ที่บ่มีกระจกนะ ไปเบิ่งทางหน้าพุ่น มีอันนี้จะสิฮอดทางออกแล้วเด้อ ไป
อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง
น้องหลิงว่าบ่อยากเชื่อสายตาว่าซั่น
เบิ่งจังซี่ยังบ่เป็นตาย้านดอกค่ะไปจอบเบิ่งอยู่ทางเทิงเมื่อกี้นี่ค่ะ
อืม
โอ้เมื่อกี้นี่ ย้านแท้ใด
เพิ่นสิมีคนมาแสดงอยู่บ่อนนี้แหละ อืม
คนคนแท้ๆนี่หว่า
แต่คนละบ่
เอาคนลงไปทางเดียวกัน
สิบ่เป็นคนสิเป็นผีเหรอ ก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นบอกว่าสิมีคนมาแสดงอยู่นี่ตอนบ่ายหั้นน่ะ
อืม
การแสดงโชว์ใต้น้ำปกติรอบบ่าย
สิบเอ็ดโมง
เวลา สองโมง บ่ายสอง
รอบเช้า
วันเสาร์วันอาทิตย์ละแม่นสิบเอ็ดโมง รอบเช้าสิบเอ็ดโมง รอบบ่ายสองโมง โอ้เพิ่นสิแสดงแนวเด้อเนาะ
อยากรู้ว่าเพิ่นลงลงทางเด้อ
อันนี้เป็นปลานิล เอ้ยบ่แม่น โครงกระดูกปลาบึก อ้าอันนี้มันโครงของมัน แบบใหญ่สุดๆเลยทุกคน อันนี้แม่นเงือกมันเลยนี่ เพิ่นว่าห้ามจับเด้อเนาะ โครงกระดูกปลาบึก ประวัติปลานิลเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรก ปลานิลมีถิ่นกำเนิดที่ทวีปแอฟริกาเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรก โดยสมเด็จ อ่านบ่ได้ละอ่าผู้ใดอ่าน อ่านได้ถ้าผู้ใดดุหรือว่าว่างก็แปลเป็นภาษาลาวให้เราอ่านได้เด้อทุกคน
สมเด็จพระเจ้าอะไร
เออ อ่านบ่ได้แต่แถวนี้แหละ เหลือนั้นก็อ่านได้หมดละ
พระจักร
แห่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทรงจัดสู่เข้ามาทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศสองห้าศูนย์แปด จำนวน ห้าสิบ ตัว ความยาวเฉลี่ยประมาณตัวละ เก้า เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สิบสี่ กรัม ครั้งนั้นได้โปรดเกล้าให้ทดลองเลี้ยงปลานิลในบ่อดิน เนื้อที่ประมาณ สิบ ตารางเมตร นี่อ่านได้อยู่แต่ว่า อ่า ศัพท์เพิ่นเอิ้นศัพท์ที่เป็นทางการนะเขาอ่านบ่ได้
คือแบบนี้เยอะอ่านบ่ได้
แม่น ปลาเศรษฐกิจแม่นบ่ปลาเศรษฐกิจน้ำจืดที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทย อ๋อ อันนี้แม่นปลาที่แบบเลี้ยงแล้วก็ขายในประเทศไทย
ปลาซ่อน
เออปลาซ่อนก็คือปลาข้อ
ซ่อน ก็คือปลาคอบ้านเรา
ปลาสวาย อันนั้นอยู่ลาวก็มี ปลาหมอมี
มีปะ
มีอยู่หนองกูก็มี
เนี่ยนะ
ปลานิล
ปลานิลอันนี้ลักๆมีเลยเนี่ย
มี ปลาแรด
มีบ่มี
บ่มี ปลาดุกมี
เอาไปเลย
ปลาทับทิมมี
มี
มี น้องกูก็มี ปลาตะเพียน มี มีแต่ว่าน่าจะเอิ้นคือกัน ปลาตองมี ปลาบึกบ่แน่ใจ ปลาบู่มี ปลาสลิด ปลาสลิดน่าจะบ่มีเนาะ ปลาสลิดนางงามหั้นเด
ปลาจะเป็นแบบนี้
ปลาแรด
ปลาเล็ด
ออกมาจากหอพิพิธภัณฑ์แล้วมาดูเต่าทุกคน เต่านี่ก็มีหลายชื่อนะนี่เต่ามันมีหลายชนิดเด้
ดีแต่บ่มีตา
<laughs> น้องลิงว่าดีแต่บ่มีเต่าแรดนะท่านเมื่อกี้นี้บอกว่าน้องลิงลองเอามือแหย่ลงน้องลิงว่าอุ้ยฟ้าบ่ฮ้องมันกัดบ่ปล่อยได้ว่าซั่น
อืมได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่าถ้าเก่ากัดหั้นนะถ้าฟ้าบ่ฮ้องแล้วมันบ่ปล่อย
โอ้โอ้ใหญ่ขนาด
อืมแม่นอยู่
<laughs>
บางคนก็กิน
โอ้ใหญ่ปานนี้เพิ่นก็บ่กินดอก
กิน
โอ้
ส่ำนั้นหั้นน่ะ
มันสิไปกินได้จักกี่พันปีเชื่อสิใหญ่ส่ำนี้
ตัวนั้นน่ะ
เพิ่นบอกว่าเลือดเต้านี้นะกินแล้วสิแบบสามารถเฮ็ดให้เป็นอัมพาตได้เลยเด้
เนาะ
อืมเพราะว่าเคยมีคนกินแล้วเป็นก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุเกิดมาจากเลือดเต้าบ่เพิ่นล่ำลือกันแนวนั้นแล้วคนที่แบบบ่เคยกินก็บ่กล้ากินเลย
อืมเต้าอันนี้น่าจะกินบ่ได้ใช่
อันนี้บ่แม่นอันนี้เต้าอันนั้นเนาะอ่องบ่ใหญ่เนาะแบบอ่องมันบ่ได้ว่าเป็นอันนั้นเลยหั้นนะ
อืม บ่เป็นจุ่มคืออันนั้นเนาะ
เอาหนิงสิป้อนนมป่า
คือมันบ่มา
มามันหาสิมาถ้าเบิ่งเด้อป่ามันสิดูดกินนมอยู่เตานี่แหละ
สิบ่กันลงบ่
นี่ นี่
เออเออ
อุ้ย
อุ๊ยๆๆๆเบิดแล้วติตัวนี้อืม
ถ้าเบิ่งมันสิดูดกินอยู่ตัวนี้นี่นี่นี่
อุ๊ยๆๆ เออบ่มาถูกทางสิได้กิน
โอ้มันดูดมันก็ออกว่ะ นี่นี่
เออมันเป็นหูเยอะก่อ
อืม
เออกูก็ย้านซ้ำ
ให้นมปลาโอ้ปานคนเลยเนาะ
กินนมกินนม
นี่เพิ่นสิบีบเอาใส่เป็นเต้านมเดี๋ยวนี้ไว้สิมาถามความรู้สึกน้องหนิงว่าเป็นอะไรน้องลี่ฮั่นบ่ท้าถามแล้วเพราะว่าเคยมาเรื่องละกัยังตื่นเต้นคือเก่าหั่นแหละทุกคนเนาะเอาเป็นเด้อ
ตกใจ
ตกใจ
เออตกใจอั่นพญานาค
ตกใจเด้อ เนาะเมื่อหันน้องลี่คิดว่าจุดเด่นสำหรับผู้ใหญ่ก็คือต้องแม่นเป็นพญานาคแหละแต่สำหรับเด็กน้อยก็คือสิแบบหลายๆอย่างเนาะถ้าได้เห็นการแสดงนี่คือสิดีเนาะ
อืม อืม มันสิว่าจั่งใด เราเบิ่งซื่อๆจั่งซี้น่ะก็บ่เป็นตาย้านจัก
อืม
ปานใด ลาบาดเวลาที่เราย่างไปฮอดอุโมงค์เนาะ
อืม
ฮ้องว่าอิโม อุโมงค์เลยซะ
อืม
มันเป็นแก้วค้ำจั่งซี้แล้วเราเวลาเราเหลียวลงไปหั้นน่ะ มันจะเป็นสะท้อนขึ้นมาอยู่ม่อๆเราเลยเดะทุกคน
แม่น
อืม
อันถ้าถามว่าเป็นหยังคือย้านพญานาค
ย้านตกใจ
มันก็บ่ฮู้นะทุกคน มันก็เฮาก็บ่อยากย้านดอก แต่ว่ามันมันอยู่จิตใต้สำนึกของคนเนาะ
อืม อืม
คือคือว่าหั้นแหละขนาดพญานาคเขาก็ยังบูชาแล้วไอ้เด้อเขาสิบ่ย้านเนาะ
อืม
ประมาณนั้นเด้อทุกคนเด้อความรู้สึกน้องหนิงก็ตื่นเต้นแฮงว่าซั่น <laughs> ถ้ามีโอกาสมาสิมาอีกบ่
มา
มาอีกเนาะ
อืม
ถ้ามีโอกาสได้พาหลานมาสิพามาบ่นี้เด้อทุกคนเด็กน้อยคือสิมัก
อืม
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับน้องหนิงขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า